สวัสดีครับ ผมนาย Theeraphat kobal ชมสี่แปดแผนกแมคคาทรอนิกส์ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสาธิตการการใช้งานปากกาจับชิ้นงานครับ โดยปากกาจับชิ้นงานเนี่ยจะสามารถ ใช้งานได้หลายหลายงานนะครับ หลายรูปแบบ เช่น งานตะไบ งานไม้ งานต๊าบเกลียว แล้วก็งานตัดเหล็กครับ การใช้งานของปากกาจับชิ้นงานนะครับ จะปากกาจับชิ้นงานจะสามารถ หนีบและคลายออกได้ครับ เราสามารถปรับตัวสลักข้างล่างได้ครับ เพื่อ วางในตำแหน่งที่ต้องการครับ จากนั้นก็ล็อกครับ หมุนตามเข็ม ก็จะเหมือนกับตัว สลักที่ใช้หนีบชิ้นงานนะครับ และคลายออก ต่อมาก็จะเป็นวิธีการบำรุงรักษาปากกาจับชิ้นงานนะครับ โดยเราโดยเมื่อใช้งานเสร็จนะครับ ให้ใช้ ไม้ปัดครับ ปัดฝุ่นหรือเศษเหล็กออกครับ แล้วแล้วจากนั้นเราก็จะใช้ ตัว น้ำมันหล่อลื่นครับ หรือจาระบี ใส่ไปที่ช่อง ที่คลายตัวปากปากกาชิ้นงานออกครับ สำหรับวันนี้ผมนาย Theeraphat kobal ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ